ใหม่ เอส ยี่สิบหก Gold มี ยู เอช ที แล้ว
นายพงษ์พิทยาธนไกรศรีทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยนายแพทย์ชัยวัฒน์ทองไหมนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์พาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์นายสุพลศรีทับทิมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเจ้าหน้าที่ผู้ประกอบการห้างร้านภายในจังหวัดเพชรบูรณ์ได้เข้าร่วมติดตามการดำเนินการป้องกันไวรัส COVID สิบเก้า ของห้างสรรพสินค้าแมคโครสาขาเพชรบูรณ์ที่ดำเนินการป้องกันเจ้าหน้าที่และผู้มาใช้บริการภายในห้างสรรพสินค้าอย่างเข้มงวดปลอดภัยและได้มาตรฐานโดยที่รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์บอกว่าวันนี้นำตัวแทนห้างสรรพสินค้าภายในจังหวัดเพชรบูรณ์เข้าศึกษาดูงานการดำเนินการป้องกันการแพร่ระบาดไวรัส COVID สิบเก้า ของห้างสรรพสินค้าแมคโครสาขาเพชรบูรณ์ซึ่งมีการดำเนินการป้องกันกับเจ้าหน้าที่และผู้ที่มาใช้บริการภายในห้างอย่างเข้มงวดและได้มาตรฐานเพื่อที่จะให้ทุกห้างภายในจังหวัดเพชรบูรณ์นำกลับไปใช้ปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนที่เข้ามาใช้บริการเกิดความมั่นใจกับลูกค้าว่าห้างสรรพสินค้ามีระบบคัดกรองที่ปลอดภัยด้านนางขวัญใจสุทธิบุตรผู้จัดการทั่วไปห้างสรรพสินค้าแมคโครสาขาเพชรบูรณ์บอกว่าทางบริษัทมหาชนจำกัดสยามแมคโครสาขาเพชรบูรณ์มีนโยบายในการดูแลและป้องกันไวรัส COVID สิบเก้า โดยเริ่มทำมาตั้งแต่เดือนมกราคม หกสาม ครับมีการตั้งจุดคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายต้องไม่เป็นไข้เกินกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเพิ่มจุดวางแอลกอฮอล์เจลฆ่าเชื้อมากขึ้นและมีการติดข้อความประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ในการป้องกันไวรัส COVID สิบเก้า มีการทำความสะอาดพื้นที่สัมผัสบ่อยด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อทุกหนึ่งชั่วโมงรณรงค์ลูกค้าและพนักงานสวมหน้ากากอนามัยถุงมือและใช้ที่คีบในการเลือกซื้ออาหารสดและเพิ่มความถี่ในการทำความสะอาดห้องน้ำมีการตรวจตาสบู่กระดาษชำระให้มีเพียงพอเพื่อเป็นการยกระดับมาตรการที่เข้มข้นสร้างความมั่นใจกับลูกค้าในการจับจ่ายอย่างปลอดภัยที่แมคโคร
จินตรามาละดา วันนี้จินเองก็มาถ่ายหนังเล่นบทแอคชั่นเหนื่อยมาก จินเองก็เติมพลังด้วยโสมพลัสนี่แหละค่ะ โสมเขาว่าเป็นยาอายุวัฒนะบำรุงกำลังค่ะ โสมพลัสมีโสมเกาหลีสกัดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์มีวิตามิน เอ ช่วยให้ตาดีค่ะ มีวิตามิน บี สิบสอง สูง ช่วยให้สมองดีค่ะ นี่แหละ ยาอายุวัฒนะของจิน โสมพลัสดื่มเลยค่ะ สิบบาท
ซื้อยามาฮ่าฟินวันนี้รับประกันทั้งคัน ห้า ปี ไม่จำกัดระยะทาง ข้อเสนอฟินขนาดนี้เป็นใครก็ต้องรีบ วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยามาฮ่าฟินฟินกว่าก็โดนกว่า